สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือเรานะคะจะพาทุกคนนะคะ ไป ลอยแพ ที่ที่เรามานะคะก็คือเป็นของอำเภอท่าปานะคะจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะทุกคน เป็นจังหวัดที่แบบว่า จังหวัดที่ทุกคนอะ คิดว่ามันอยู่ภาคอีสานนะทุกคนอุตรดิตถ์แต่จริงๆแล้วมันอยู่ภาคเหนือตอนล่างนะคะทุกคนภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นจังหวัดที่แบบไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าจังหวัดที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักที่นี้นะคะ อุตรดิตถ์นะคะ เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีมาก มีหลายที่มากนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าสนุกแน่นอนนะทุกคนก็คือการมาลอยแพ อยู่ที่กลางน้ำ นะคะสถานที่ที่เรามานะคะ ก็คืออยู่อำเภอท่าปาเนาะ ตอนนี้ก็คือกำลังที่จะเอาแพนะคะ ไปไว้ที่กลางน้ำนะทุกคนก็จะมีเรือเล็กๆตรงนั้นนะคะเรือพาแพของเราไปนะทุกคนเดี๋ยวข้าวนะคะ จะถ่ายให้ทุกคนดูว่าบนแพเนี้ยขนาดเท่าไหร่มีอะไรบ้าง มีกี่ห้องมียังไงอยู่ยังไงนะคะ ก็อันนี้นะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเสพบรรยากาศไปก่อนละกันเนาะ ไปค่ะ สำหรับสถานที่แรกนะคะ ที่เราจะพาทุกคนมาดูนะ อันนี้ก็คือบริเวณห้องครัวนะคะเขาก็จะมีครัวให้นะทุกคนก็จะมีแก๊สอันนี้ผักเตรียมมาเองนะคะทุกคนมีเตาแก๊สให้นะ มีสิ่งให้ล้างจาน มีถ้วยชามให้มีกระมังก็คือดีนะคะ ก็จะมีการปั่นน้ำให้เราใช้ตลอดเวลาดูสินี่คือแบบแค่บริเวณห้องครัวนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะคะ นี่บริเวณทางเดิน นี่ทุกคน พื้นที่กว้างขวางมาก <laughs> ก็คือของเยอะมากเลย ห้องนอน มี2ห้องนอน
ก็ไม่กันไม่กันหรอกมันก็ไม่กันน้ำไอ้น้ำก็ละลาย
นี่นะคะมีทั้งหมด2ห้องนอน ห้องนอนละ1ห้องน้ำ1ห้องน้ำ ห้องน้ำดี มีฝักบัวให้นะคะ มี ชักโครกให้ทุกคน คือดูเรียบร้อยมาก คือดีนะ ลมพัดเย็น
แต่มันก็แห้งอ่ะ
เย็นมาก แล้วก็มีร้านหน้าห้องให้นะ มีน้ำเปล่าให้นะทุกคน มีเสื้อชูชีพให้ มีแก้วให้ แล้วก็มีน้ำแข็ง2กระสอบนะคะ นี่เลย เขาก็จะเอามาแขวนไว้กับ กิ่งไม้ขอนไม้ต่างๆนานา นะ นี่ผ่านไปเลยนะคะดูใต้เขา นี่ เห็นวิวหมดเลย
เพื่อนกูเดินจงกรม ชอบแพ้เลย
คลิปครั้งนี้นะคะ เราก็มากันทั้งหมด 9 คน 9 คน 10 คนเราจะไปค่ะแนะนำตัวนะคะว่าเพื่อนๆที่มาร่วมทริปเนี่ยเป็นใครบ้างส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อน roommate นะคะ แล้วก็เป็นพี่ข้างล่างที่อยู่บ้านเดียวกันนะคะ แล้วก็น้องเป็นน้องสาว คนแรกนะคะเพื่อนคนแรกนะคะ คุณปิงค่ะสวัสดีค่ะปิงค่ะเอ้ยคุณปิงก็พกน้องสาวมาด้วยนะคะ ชื่ออะไรนะ คนต่อไปอันนี้นะคะ เพื่อนป๊อปค่ะ
หน้าสด
โสดนะคะคนนี้
โอ้ยไม่การสวย
คนต่อไปค่ะ อันนี้ก็เพื่อนอีกคนนึงค่ะ เพื่อนมุกนะคะเฮ้คนต่อไปค่ะ คุณบัวค่ะ แต่ไม่โสดแล้วนะคะ ปล่อยไปค่ะ
ไหวแล้วหยุด
ทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังกินน้ำอยู่น้ำ
กินน้ำเก๊กฮวยค่ะน้ำเก๊กฮวย
ค่ะ
อันนี้ฟิล์มนะคะ
เก๊กฮวยโซดาแก้วอยู่ไหนวะ
คนต่อไปคนต่อไป
ยกแก้วขึ้นมาอ่ะ
ใครวะ คนนี้นะคะ พูดมากที่สุดนะคะ แต่มีแฟนแล้วค่ะ ไม่ต้องไปจีบนะคะ
อ้าว ถ้ามันไม่มี
ต่อไปค่ะคนสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นผู้อาวุโสของกลุ่ม อันนี้ค่ะผู้อาวุโสของกลุ่มค่ะ
ยกแก้วขึ้นมากูว่า
แล้วเราก็จะมีดีเจนะคะ
ยกแก้วไปยกแก้วมา
สวัสดีค่ะดีเจขอเพลงหน่อยค่ะ
เออ
อันนี้คือสมาชิกของเรานะคะ สมาชิกทั้งหมดที่วันนี้นะทุกคนมาร่วมทริปด้วยกัน เดี๋ยวไปเล่นน้ำดีกว่า มีคนลงไปแล้ว น้ำเย็นไหม จริงเหรอ เฮ้ยตรงนี้ยืนได้ไหมมุก ยืนได้ ไปแล้วร้อน ร้อนมากๆทุกคน ลงไปได้ดู แบบความปลอดภัย อุ้ย น้ำเย็นจริง น้ำเย็นมาก ก็คือมีคนลอยตัวแล้วครับ มีคนลอยตัวแล้วครับ ไปเลย
พอยัง เฮ้ยต้องมีเสียงกูติดแน่เลย มึงเอาเสียงออกนะ เอามาแล้ว
คิดว่าสองชิ้น ก็สองชิ้นก็พูดอยู่ตรงไหน
เอาคนละตี้ที่สั่งเลยค่ะ ดูสิไม่จริงเหรอรู้เหมือนกัน
บลู ปลิวไม่ได้ โอ้ยสวย
กูอยากเห็นนะ อ๋อเอาน้ำเปล่าใส่ขวดแล้วกรอกไว้เลย ฉีดเอา
อาหารมื้อเย็นของเราวันนี้ เยอะมากๆเลยนะทุกคน ว้าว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  เดี๋ยวเรามากินกันครับ
ก็คิดว่าพรุ่งนี้เช้านะคะ เราก็จะตื่นแต่เช้ารีบมาดูพระอาทิตย์ขึ้นคิดว่านะจะตื่นทันไหมอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ แต่ก็คิดว่าจะพยายามตื่นให้ทันเพราะว่าเราอยากจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นบนภูเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปให้ดู จะพยายามพาไปดูให้ทันนะคะ ขึ้นภูเขาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นซึ่งพระอาทิตย์ขึ้นก็จะขึ้นฝั่งนี้เหมือนกันแต่ว่าจะขึ้นไปสูงอีกนิดนึงน่าจะได้วิวแล้วก็บรรยากาศมากกว่านะคะแต่จะตื่นทันไหมก็อีกเรื่อง โอเคเดี๋ยวคืนนี้เราจะมีกิจกรรมกับเพื่อน
อรุณสวัสดิ์ทุกคน ตอนนี้ตี 5แล้ว เดี๋ยวเราเตรียมไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะทุกคนโอ๊ย นึกว่าตัวเองจะตื่นไวแล้วจะแบบขึ้นมาดูพระอาทิตย์ทันนะ คือกำลังสวยเลยอะ แต่อ๋อ ดูสิ เอ้ย พระอาทิตย์สวยมากทุกคน เราอยากเห็นแล้ว ขึ้นมาถึงแล้ว <gasps> สวยปะ สุดจัดแสงคือกำลังส่องเลย
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
เดี๋ยวเราพามาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่านะคะ อีกด้านหนึ่งด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ด้านนู้นไม่ไหว พระอาทิตย์แรง อุตรดิตถ์แดดแรงเลยพระอาทิตย์ เหมือนตั้งพระอาทิตย์ไว้ที่อุตรดิตถ์นะคะ บอกเลย นี่ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้
아름다운 느낌이 좋아.
เห็นไหม เห็นคลื่นไหมไม่น่าเห็น
걱 정되고 보고 싶은
คือแบบ คลื่นกระทบชายฝั่ง
이런 기분은
แบบได้ยินอะเป็นแบบคลื่นกระทบเลย
현재 진행형.
จริงๆ
사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠 어.
โอ้ยลมพัดแล้ว
어쩌다 우리 여 기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉 잉.
เย็นจังรู้สึกดี
비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.
นี่ก็คืออาหารเช้าของเรานะคะ กินกับข้าวริมน้ำชิวๆ กินไปรับลมไป
좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니?
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับแล้ว <laughs> นี่ ลมแรง หมดจะปิว เนี่ย ก็ คลิปนี้ก็เป็นทริปลาลากับเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องนี้ด้วยนะคะ ไปละไม่มีอะไรจะพูดละ
비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.